ขณะนี้ก็ประมาณ เวลาประมาณตีสามนะครับ ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับ นอนไม่หลับเลยนะครับ ลมแรงมากนะครับ เป็นห่วงเครื่องเสียงที่อยู่บ้านงานนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนอยู่เยอะหรือเปล่า ลมแรงมากนะครับ กลัวเต็นท์ปลิวนะครับ งานนี้พื้นที่มันจำกัดนะครับ ก็เลยได้ตั้งเครื่องเสียงในเต็นท์นะครับ แล้วก็มันกลัวเต็นท์ปลิวนะครับ ถ้าเต็นท์ตั้งในเต็นท์มันไม่ปลอดภัยนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับ รับงานทีไรมีพายุมาทุกทีนะครับ ดูครับ อืม ลม นอนไม่หลับเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันนะครับ ว่าจะรอดไหมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เมื่อคืนผมก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับ ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ ก็ไม่ทั้งคืนนะครับ มาตกช่วงตีสามนะครับ ตอนนี้เวลาตีห้านะครับ ขณะนี้เวลาตีห้าฝนก็ยังตกอยู่นะครับ นอนหลับๆตื่นๆนะครับ ปล่อยไว้ไม่ได้ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ กะว่าจะรอดแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็น เช้าสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ยังไม่รอดนะครับ โดนจนได้นะครับ ผมห่วงจุดต่อมากเลยนะครับ นี้ จุดจำสายเราปลอดภัยนะครับ บรรยากาศทุ่งนาครับวันนี้ บ้านงานยังไม่มีคน เท่าที่ดูน่าจะปลอดภัยนะครับ แต่ไม่ลมนะครับ เมื่อคืนลมแรงมากเลยนะครับ ไฟทางนี้ผมไม่อยากติดเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าฝนตกนี่มันอันตรายนะครับ แต่ก็มันก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าตกแรง มันก็อันตรายนะครับ อืม มันน่าจะสาดมาตั้งแต่ข้างบนนะครับ สาดเข้าไปที่ตู้นะครับ รถก็ไม่เสร็จสักทีนะครับ เสียงกลางเป็นไง รอดไหม อ๋อ เสียงกลางรอดนะครับ ผมห่วงที่สุดก็คือ ดอกเสียงกลางนะครับ เพราะว่า ส่วนมากฝนมันกระเด็นใส่แล้วมันดอกขาดนะครับ ผ้าขาดนะครับ เปิดกระจกไว้ด้วยนะครับ ผ้าคลุมก็ออก เครื่องเราปลอดภัยนะครับ ดูแม่ครัวเลยครับ โอเคครับ ปลอดภัยนะครับ นี่คือถ่านที่นักร้องกินไปนะครับ ตลอดงานนะครับ นี่คือถ่านที่ใช้ไปนะครับ ไม่กล้าเปิดหมดนะครับ กลัวมันช็อตนะครับ ฮอนมันอยู่ที่ฝนนะครับ มันมันเปียกน้ำนะครับ ต้องดูอาการก่อนนะครับ ถ้า สายมันช็อตแล้วมัน ทำให้เครื่องพังได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังใส่บาตรนะครับ ทางเจ้าภาพก็กำลังไปรับพระคุณเจ้ามานะครับ ก็จะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่ามีฝนตกนะครับ มันเปียกมันชื้นนะครับ เดินเร็วไม่ได้นะครับ คนแก่กลัวลื่นล้มนะครับ
ครับของ บรรยากาศทรง เย็นนะครับพี่น้อง ครับ หกโมงสี่สิบห้านาทีครับคงจะบ่เกินเจ็ดโมงก็คงได้ทำพิธีทางศาสนานะครับ อาจารย์พี่น้องเข้านะครับเออภายใน ชุมชนทั้งสองหมู่ครับเรียนเชิญครับมาใส่บาตรนำกับทางเจ้าภาพนะครับ ครับวันนี้อากาศดี คนนะครับได้มาฟังเทศน์เมื่อคืน ครับก็เป็น โอกาสดีของพี่น้องบ้านเฮาที่ได้มาฟังพระคุณเจ้าได้ เทศน์เมื่อคืนนี้ครับมีนะครับพี่น้องเฮาท่านตั้งใจฟังแล้ว มา เราฟังการเทศน์เมื่อคืนนี้สิ คิดได้หลายอย่างนะครับตามที่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อท่านได้เทศน์เมื่อคืนนี้นะครับถือว่าเป็น บุญของพี่น้องบ้านเฮาครับอีกอย่างหนึ่งที่ได้รับฟังทั้ง หลวงพ่อนะครับทั้งหลวงพ่อขาวนานๆจะมาที่หนึ่งนะครับ ก็คือว่าได้มาทำฟังน้ำกันอย่างนั้นเราก็มีบั้งไฟ นะครับเขารวมสืบสานประเพณี นะครับ กลุ่ม กลุ่มละบังนะครับกลุ่มละบัง หมู่เก่าเขามีเก้ากลุ่ม หมู่สี่มีสิบหกกลุ่ม รวมแล้ว นะครับรวมแล้วยี่สิบกว่าบังนะครับ สำหรับพี่น้องชาวบ้านเฮานะครับประธานกลุ่มก็คงจะได้ดำเนินการในเรื่อง ต่างๆนะครับว่าจะส่งบั้งไฟเข้าสืบสานประเพณี นะครับที่แห่เสร็จนะครับ เรียนเชิญทางในน้ำก็ได้นะครับเรื่องทางพระพุทธเจ้าก็เดินทางมาฮอดแล้ว นะครับ มี พื้นที่นั่งอยู่กับมีผู้ที่อยากมานั่งทางในก็เรียนเชิญนะครับ
มินาสกาเล นัง ตังธัมมังอภิปูชยา มังอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตวามุนินโทตันเต จะสาภวตุเต ชยมังคลานิทุกขาหเทติพุทธเกนะสุทา ทิปกาพิธานังญาณาคเทนะวิตินาจิตวามุนิน
ลงลงได้บ่น่ะ ยังยังพี่เอกเออเป็น เออฉันได้ไหม เดี๋ยว กูบ่หาเนี่ยมาสอนบ่ได้สอนเราบ่สอนน่ะ
อื้อหือหลังคา ไม่อยู่นะครับ สูตรนี้ ติดตั้งง่ายถอดง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ เก็บของเสร็จแล้วนะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอารถขึ้นไปเก็บนะครับ เพราะว่าฝนตกก็จะเอาขึ้นไปแล้วก็คลุมผ้านะครับ โอ้ลำโพงฮอน <laughs> ลืมลืมเก็บลำโพงฮอนนะครับ โอ้โห ดีไม่ร่วงนะครับ เฮ้ย ชอบลืมนะครับ ขับเบียดต้นไม้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ